สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมารู้จักกับ 4 อย่างที่จำเป็นต้องทำ เมื่อเกิดฝนตกครับ ทุกครั้งที่ฝนตก 4 อย่างนี้ จำเป็นจะต้องทำครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามมาดูครับ ทุกครั้งที่ฝนตกครับสำหรับคนมีสระว่ายน้ำครับ ข้อที่ 1 เลย ข้อที่ 1 คือล้างถังกรองนะครับ ล้าง backwash ถังกรอง ล้างยังไง เดี๋ยวตามมาดูครับ
ที่ 1 กรณี backwash นะครับ ตัวถังกรองทรายจะต้องปรับตำแหน่ง multiport ที่ตำแหน่ง backwash หมายเลข2 backwash เพื่อล้างทราย ตำแหน่งนี้น้ำจะไหลออกท่อน้ำทิ้งนะครับ นี่คือ backwash เอาน้ำที่มา backwash มาจากไหน เอามาจาก 2 จุดหลักๆ คือจาก skimmer แล้วก็สะดือ ท่อที่มาจาก vacuum ให้เราปิดไว้นะครับ กรณีที่เรา backwash เอาจากสะดือหรือ skimmer ก็ได้นะครับ นี่คือการ backwash ไหลมาจาก skimmer ก็ได้เส้นที่ 1 หรือไหลมาจากสะดือก็ได้เส้นที่ 2 แต่เส้น skimmer ปิดวาล์วไว้ น้ำจะถูกเรียกโดยปั๊มก็มาเข้าที่ถังกรอง ถังกรองจะถูกล็อกด้วยตำแหน่ง backwash น้ำจะไม่ไหลไปที่ท่อน้ำดี น้ำจะไหลออกท่อน้ำทิ้ง นี่คือกรณีที่ 1 backwash
การล้าง backwash เป็นสิ่งที่คนมีสระว่ายน้ำทุกบ้าน จำเป็นต้องทำเป็นนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 กันครับ ข้อที่ 2 คือ จำเป็นต้องวัดค่าคลอรีนครับ ค่าคลอรีนเมื่อ ฝนตก ค่าคลอรีนก็จะเหลือน้อยลงนะครับ คลอรีนจะเหลือมากน้อยเท่าไหร่ เราจำเป็นต้องวัดด้วยเครื่องมือวัดนะครับ มีทั้งแบบที่วัดแบบง่ายๆ ราคาถูกๆครับ แล้วก็แบบที่เป็นดิจิตอลก็มี ถ้าใครยังไม่มีต้องรีบนะครับ ซื้อหาไปไว้ใช้นะครับจำเป็นต้องวัดค่าคลอรีนครับ นี่คือชุดวัดคลอรีนแบบอย่างง่ายครับ ราคาประหยัด การวัดคลอรีนให้ดูฝั่งทางด้านขวามือนะครับ แถบสีเหลือง วัดให้ได้ใกล้เคียง 3 ppm มากที่สุดนะครับ ข้อที่ 3 ถัดมาครับ วัดอยู่ในช่วงอยู่ในเครื่องวัดตัวเดียวกันนี้เลยนะครับ วัดค่า pH ในสระว่ายน้ำครับ แถบวัดสีแดงทางฝั่งซ้ายมือนะครับ วัดให้ได้ค่า 7.2 ถึง 7.6 ครับ ตามมาด้วยข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายสำหรับคนมีสระว่ายน้ำระบบเกลือครับ ข้อที่ 4 คือสำหรับคนมีสระว่ายน้ำระบบเกลือนะครับ ต้องวัดค่าเกลือทุกครั้งนะครับ หลังจากที่ฝนลงหนักๆสำหรับค่าเกลือนะครับ วัดให้ถูกต้องตรงตามเครื่องเกลือที่ท่านใช้อยู่นะครับ สำหรับเครื่องเกลือลาสวิมนะครับ ให้เติม ค่าเกลือให้ได้ 3,500 ppm นะครับ อย่าให้เกินนะครับ ถ้าขาดก็เติมเพิ่มเข้าไปให้ได้ 3,500 ppm ครับ ต่อไปเรามาดูยี่ห้อเพนแทครับ รุ่นนี้ต้องการเกลืออยู่ประมาณ 3,600 ppm นะครับ สองรุ่นนี้นะครับ 3,600 ppm ส่วนเพนแทตัวสีน้ำเงินแบบนี้ครับ PNR ตัวนี้เติมได้มากที่สุดถึง 35,000 ppm ถ้าใช้รุ่นนี้อยู่ครับ เติมได้เยอะเลยครับ ความเค็มระดับน้ำทะเลได้เลยตัวนี้ ยี่ห้อถัดไปครับ แอตทอนพูครับ ต้องการเกลือ 3,000 ถึง 4,000 ppm นะครับ ค่าเกลือที่เขาต้องการจริงๆ คือ 4,000 ppm ครับ แต่เครื่องเกลือรุ่นนี้ดีครับ ถ้าเราใส่เกลือเกินไป เขายังสามารถทำงานตามปกติได้นะครับ เรามาดูของ Hayward กันครับ Hayward ต้องการเกลืออยู่ที่ 2,700 ถึง 3,400 ppm นะครับยี่ห้อนี้ก็เกินไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกินก็จะขึ้น High Salt ครับ เครื่องไม่ทำงาน ค่าเกลือต่ำกว่า 3,400 ppm เติมเข้าไปใหม่ได้ครับ แต่อย่าให้เกิน ถัดมาเป็นยี่ห้ออีมุกนะครับ รุ่นนี้ต้องการเกลืออยู่ที่ 4,000 ppm นะครับ เติมให้พอดีนะครับ ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับ 4 อย่างที่ควรทำเมื่อฝนตกนะครับสำหรับคนมีสระว่ายน้ำข้อที่ 1 คือทำการล้างถังกรองนะครับ ล้าง backwash ถังกรอง ข้อที่ 2 คือ วัดค่าคลอรีนครับ ให้ได้ตามมาตรฐาน ปกติมาตรฐานระบุไว้ 1-3 ppm ครับสำหรับสระบ้านสระสาธารณะให้รักษาที่ 4 ppm ให้ได้ครับ ข้อที่ 3 ถัดมาก็คือวัดค่า pH ของสระว่ายน้ำนะครับ ให้ได้อยู่ในช่วงมาตรฐาน 7.2 ถึง 7.6 ข้อที่ 4 วัดค่าเกลือให้ได้มาตรฐานครับ เพื่อไม่พลาดโอกาสในการรับข้อมูลข่าวสารก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปไหนถูกใจอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอหน้าพบกับข้อมูลข่าวสารดีๆ ในช่องสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool อีกครั้งครับ วันนี้จากลาทุกท่านไปก่อน ขอบคุณอีกครั้งที่ติดตามสวัสดีครับ